เดี๋ยวสิาพาไปเที่ยวนอ,อยู่ทีสถานที่หนึ่งในจังหวัดอุบลบอกเดี๋ยวเลยว่าใกลๆกลับดานสองเมกอีกแล้วพี่น้องโอ้พี่น้องไม่คือขื่นแห้งนอกเบิ่งไหมเป็นทุกอย่างแล้ว ดานสองเมตรกี่นองสองเมตรดานวังเตาวังเตาแ,แต่ว่าไทยมันสองเมตรแต่ว่าอะไรคืฟัง,ง,งไทยเป็นสองเมตรแต่<อ>แตว่าจะเป็นดานดานต่อเกตวังเตาเพิ่งเปิดใส่เบืองใหม่เลยเนาะ <c oughs> แต่ก่อนมาไปใส่เบืองรูมันมีชิพ่าทานผู้ส้มเอฟซีสุขสุขคนเด้อไปเที่ยวทีหนึ่งสถานที่เที่ยวทีททท่ใกล้ๆกันกับดานดานมิตรภาอยู่แหละขี่รถไปประมาณซิปพาสานาทีกะหอดแต่สิเพท่านบอกว่าสิไปใส่ต้องติดตามเบือง ตอนนี้ขออนุญาตไปเซ็นเอกสารก่อนเด้อนี่พาสปอร์ตเฮาคนลาวพาสปอร์ตสีฟ้าเนาะก็เลยสิไปเซ็นเอกสารออกมาตั้งแต่ดานเลยห้องหอดฟังไถ่แล้วตอนนี้ยังยังองไถ่ยังมาได้ขามซสามนงอยู่ดานอยู่คือดานอยู่เนาะอีกนิดนึงอีกแล้วประธานหอดฟังไยเด้อเพี่น้องใส่มงกุลใส่ละวันแท้เดืออดสลัวัน

คือโมีผูวพีโคตรมาเที่ยวนี่บมคือเขื่นเว้ยมิตามีไม่ได้ครับิตาลียังยังยังเี่ยงหัตัวเขาเ่ะครับเดินทางครับเออเขากำลังออกแต่อุบลเหตุน้อบ่ขยันใครคือเขื่นหันประมาณเจ็ดโมงหกฮาเจ็ดน้อคนสิคือเขื่นเอออู้หอยางญ่าผีพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งอยู่ตี้สี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อนี่แม่นหานขาปอดภาษีอยู่ที่ด่านสองเมกพี่น้องแล้วหลอกหลวดเกิดซิมีกาแฟดาวเนาะเขามา ว่ามาลาวมากินกาแฟดาวเด้อถ้าใครมากินกาแฟดาวถือว่ามาบุหอดประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เสื้อห้องดอกฝากบอกพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในบ่ครั้งแรกได้หน่สิได้เขาไปหล่อเบิ่งข้างในดิวตี้ฟรีนี่นี่เขามาในในนอกจจะมีผลิตภัณฑ์ลาวจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้อโอ้พิเซนพิเซนของเจ้าวะบอของแบรนด์เออเดอร์เขาให้เป็นคนออกแบบ เอ็มีเอ็มีหรือว่าเจ้าเอ็มีเอองามได้สีขาวง่ามเจ้าคงจะคงเองลืมผลงานตัวเองเลยล่ะสุดตจ้าห้าอกแบบเองเออล่าสุดลืมผลงานตัวเองแล้วมีหลายสีมีแซมสีเหลือกเนาะทางขาเป็นไก่สียูติดกับไซแดนเลยแหละขาขาม้าแขนริมหัวเนาะนี่สองสาขา,มมา บอร์กภาษีอยู่ฝั่งน้องค่ายเป็นอุดรจะเป็นบอกว่ภาษีจะมีใครเป็นหรือกันสาขาที่สองคืออุบลอุบลมาเมืองใดเชิญราคาถึงมาแวะน้ำกันได้น้อพี่น้องเตรียมโตสีไปเที่ยวประเทศไทยโอ้เทศฟ้อฝ่ายหรือฟอหนังนี่เออเ้าหาซีฟักข้ามาอยู่ไซล่ะ เออปันหามาใหม่ๆเนาะมาจะฝังแล้วขึ้นว่าเบิร์ตเลยไดยนี่นี่นี่เพชโพนังเนาะโอ้ยได้เดีวขวัสีไปอุบลไปนอนขาผ่าผุนขันค้าับเงี่ยมาสื่อเนาะมันสิเนาตดนี้เดี๋ยวเ็ดปลนกมาจะใส่ี่เออลายเนาะเบิร์ตม่เบง่ามดิเงี้งหง่าพี่นนองเอ้ เปินกามาถ้าก้ามาใหม่ๆนาะเปินกามานั่งอยู่นี่โอ้ไม่ใหญ่เพิ่งแต่ค้ายเฮ็ดพี่น้องพี่น้องคนไทยน้องคนมากเต่ร์ดทั่วนี่เดีเพิ่นก็เลยเห็นเฮ็ดเฮ็ดธรรมศาสตร์บานเราพี่น้องโลดละลอยเขาก็เลยสื่อซอยภ่ากันใหญู่้ลจุกซองจุกน้อขอบใจเร้่องพอแพี่น้องสาวไทยทุกคนที่มาอุดหนุนคนลาวบ้านเราเนาะร์ดทั่วประเทศไทยพี่น้อง ส่วนนครอยากลองขี uh, oh, oh. ่ได้เนาะรถทัวร์ประเทศไทยนี่สิเป็นแนวใดเนาะบ่เคยขี่รถทัวร์ประเทศไทยจเจอพี่น้องจ้สิเป็นแนวใดค่ะคือว่าที่พึ่การบ่ก็รถทัวร์ประเทศไทยเนาะคืท่านบักซูบักใหญ่เบิร์กะหม้่านบักซูบักไงเนาะอร่อยเปล่าโอ้พี่น้องไว่คือเขื่อนแหงเนาะเบิ่งกไหม อุย๊ยพี่น้องท,น,ทนายรถทั่วรถทั่วไทยน<ส>ี่พี่อะนี่คาราโอเกะบุญได้ดิแต่อยากเลออกนอกจากบาทจากบาทเนาะเอาบ๊บาทนั้นไปน้องข่อยบอกจากเสือขีนครองใส่บ่ตึกเต่าเนออข้อหนึ่นงทนายขี่รถสมุดว่าไปกรุงเทพสมุดว่าไปกรุงเทพข้ออะเรทนายบอด้บอ,อดีม้มามว่ามาว่าโอ<ส>้ อบกโอ้มามาไดสิเกตเก็เท่าตันนี่ประมาณเม่อสออเอนงเโอ้เมานี่บอลแลค่ะเมาสองเซนเลยโอ้สกอล่ะวมานัวนบท้งวัดไหนวัดสลับนทรงวัดสลบบานทรงวัดที่บกไปมีคนไปโอแล้วแะ้วพี่น้อง อยู่ที่หนาด้านสองเมกแล้วพี่น้องนอกลังสีขามไปฟังคุเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวนอกอยู่ที่สถานที่หนึ่งในจังหวัดอุบลบอกได้เลยว่าไกล้ๆกับด้านสองเมกนี่แหละพี่น้องที่ตามไปาวๆเด้อแหละสิหูวมันย่ไสาพี่น้องเจ้นี้มีตลาดนัดบอกวันนี้วันยัง อุ้ยวันจันทร์มื้อนี้วันจันทร์มีสมองเออบ่มีแต่ว่ามีใครยังเต็มทั้งฐานคือคืนนี้เนาะนี่เลยคือคืนดีคือแค่น้อันแนวเห็ดกินนิดนึงโอ้ไปไปนิดนึงด้วมันจะไปสุดดินหยั่นไปหอดีสอนข้าน้าโอเคอ่ะมาหรอเตรียมเสบียงอาหารพี่น้องที่จะไปหลินเนาะกระทงแถวนี่เพิ่นกะสิขายคงกินถ้ามาเลือกสือได้เลยตามใจเขาอยากได้ยังไม่ยังนี่ไก่ทอดไก่ทอด ตาแสบแท้มีไก่มีปีกว้าวเอาบ่นี่มีของกินเนาะโอ้พะแนงมีพะแนงเขาเดี๋ยวเอาบ่ก็ได้อยู่หนาด่านเนาะออกมาวิดด่านน้อยนึงโอ้ บาดมือได้สั่พันมีตลาดนัดโอ้สัพหอวันเสาร์เนาะป่งติ๊กไก่ทำหน้าโปงจะบอหน้าโปงก็ซำเด้เ้ยว่าไปปีงต่อเด่อเนาะเอ๋ข้าวเหนียวน้เดอข้าวเหนียว โอ้ตบเครื่องใหนบ่นี่อ่ะเอาเลยอือรับบ่อียังแสบสุดกองเครื่องไหนจ้ะมีหัวใจบ่อ่าอันนั้นพรดะม่าเด๋็กจะได้เป็นหมาไปหัวใจเด็กอ่ะเอาหม่าไม่ได้เขีบจะได้ใช่กับคนไหนกัแอมคนบ่มีหัวใจโอ้เออเออนั่นละแสบหม่าเอ็นแก้วะแสบเอ็นแก้วบ่กูคือมาหมอใหญ่แท้ มีเกาเหลาบ่มีเกาเหลาบ่เกาเหลาคือเฟอร์บอไม่เซ็น่นอยู่บ้านมีลแต่ออกมาดานเนาะโดยอู้มีลาบเลือดน่ะพี่น้องลาบเลือดทุ่งอะไรอันนี้หกสิบบาทจ้าโอ้ยอยู่สองเมกเนาะไฟมาขายประจำทุกวันบ่ล่ะ อบบโอเคจ้าร้อยสิบบาทนอเนื้อต้มจักขีดฮันอ่าอันนี้สองขีดกว่าครับสองขีดกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเขาก็เตรียมสเสบียงอาหารเขาก็ได้ประมาณนึงแล้วเดอ้อนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ตลาดสองเมกเนาะถาไัมาก็เขาไปหล่อตลาดนี่ได้ได้เครื่องครบแล้วเนาะจะเตรียมพร้อมเพืเตรียมสเสบียงแล้วเตรียมโต๊ะไปเจอกันอยู่ที่สถานที่เป้าหมายเขาเลยไป let's go อร์่ายอยากมากนั่มากใกญ่ๆนึ่ง ว,ว้าวมาเที่ยวคาเฟ่เนาะก่อนที่จะเข้าไปในห้องแมหมเฮาตัวนี้คาเฟ่ชื่อยังคาเฟ่ทดสอเสื่อยังเนาะเป็นทุกอย่างแล้ว ตอนนี้มันวิวลังหารเพื่อนสุดยอดเลย เป็นหนึ่งคาเฟ่นาะทีอยูไก่กับเขื่อนติดกับเขือนเลยนี่เนี่ยเบิ่งเห็นวิวของเขือนนองบรงรยากาศยามแรงพี่นอ้องคนก็บอกว่า have a nice day อยู่นี่บรรยากาศงามายงเน้อ อยากกินด้วยควบอกใช่ไหนี่ของกินเทาเยอะแยะค่ะเกิดยังไงตบตบเชงไนตมเชงไนไก่เชีงไงกไก่ยังสนกดเนเคงไงัวสีสามตนกูโอไก่ อาหารทจ่กิมาเตะทิ่แกงเนาะสิแงเออปิ้งปิ้งเครื่องในไก่ไก่อาแล้วก็ไปไหนเจลเจลมาเตะอันนั้นมาเออนี่มันของกินที่เขาสื่อมาเตะไอเขาเออย่างเกาะด่านเนาะโบอยู่ด่านด่านอีหยังห่างแกงเพชรเนาะแกงเพชรต้องต้องเอ่ยมาเนี่ะแกงเพชรเออมาสมันเออประมาณนั้น นี่เป็นบรรยากาศการแคมปิ้งของเขาเนาะแคมปิงมป้งว้าวกลุ่มกิง่งนี่เขามานอน,นพอดีริมเขื่อ,อ,อนเนาะเดี๋ยวมืออื่นเตื่นสาวเศร้ามาถ่ายบรรยากาศแถวเบิร์เนาะนี่เป็นบรรยากาศเป็นโดมก็มีแจ็กกุสซี่อยู่นี่แล้วมีห้องน้ำน้ำได้ได้แล้วกาแถวนี้จะเป็นบรรยากาศเขื่อนพี่เนาะเดี๋ยวมืออื่นเบิร์บรรยากาศยามเสาเนาะตรงนี้เป็นบรรยากาศกลางคืนนี่แซ่แจ็กกุสซี่น้ำว้าว เปียกแล้วมือกล่องนี้เดี๋ยวเขาสิปาร์ตี้กันน้อยนึงเนาะนางลินนางใจส้นสี่อาเต็นไปส้นวีไอพีเนาะวันไหนเอารถเขามาจอดทั้งคางเลยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกของเฮาว้าวบรรยากาศดีแห่งพี่น้องบนาเสื้อว่าสิมิสถานที่แบบนี้ยูใก่ไกกับดานพรมแดนล่าไทยพี่น้องเลิศแห้ง สบายดีตอนเสาร์เดอพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะตอนนี้ซห้องกัมาอยู่ที่เดอะคันที่แคมปิ้งอยู่ที่อุบลราชธานีพี่น้องอยู่ที่วิวเขื่อนพี่น้องมันเป็นโดมพี่น้องมันจะเป็นโดมแบบนี้โดมใสๆแนี่เนาะก็มีแอร์มีห้องน้ำอยู่นอกนี้มือขึ้นมาหอดํำเพราะว่าเป็นโล่ตามไอริมริมเขื่อนนี่พี่น้องมันจะมีแบบเป็นแคมป์เป็นแบบบ้านเขาสางไม้เป็นรีสอร์ทเนาะแล้วก็เป็นฟูลวิลล่า ไปหล่อเบอโอ้อลังการอิลีบนาเสือวันนี้คือ,อซีลินทอนซีมีแบบนี้ซีลินทอนจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอลังการอเมซิ่งแห้งในนินกสีของภักเพื่นราคาหนึ่งพันหารอบาทเนาะกระสีมีให้เตียงหนึ่งอยู่ในนี้แล้วก็จะมีหาห้องไปโซนวีไอพีสามารถเอารถค้ามาจอดอยู่ในนี้ได้เลยแล้วยุ่นจะเป็นแบบธรรมดารถจะไปจอดอยู่ลานวัดเจ้าว่าทาวาส่องขึ้นว่าสวางยา้าหนาวก่อกองไฟยังคือสีงามแห่ง เดี๋ยวสิพาไปเบ่งบรรยากาศเนาะเพราะว่ามันคืนนี้ตื่นมื้อคืนนี้มาหอดดักแห้งข้าวแห้งแล้วมันบบเห็นยังเลยแต่ตัวนี้ตื่นมาเข้าเบ่งบรรยากาศเบรราาศ่งไหมตัวนี้มันเข้าให้กระถ่อมอันนึงเขากินหมูกระทะมื่อคืนนี้มาหอดกระพาะกันกินหมูกระทุมหมูกระทะเนาะโอ้ธรรมาดารถนี่ตรงจอดเบื้องนี้ตีมันจึงสิถือ,อนี่เป็นของเฮานี่เนาะแล้วกระสิเป็นโดมแบบนี้พี่น้องว้าวงามแหง้งเนาะแล้วก็สิเป็นโดมเสไซแบบนั้น เต็มเลยเบื้อง่นแล้วก็ซิมีแพ้ไอ้พนพี่น้องจะเป็นแพ้นอกแพ้ที่ว่าเขาจะจัดคือสิเป็นแบบอาหารยามคำายามยังนาแต่ว่าส่วนนี้มันโบเมนส่วนเทศกาลก็เลยโบมียังเงียบเงียบไปแล้วก็บโบเมนวันเสาร์วันอาทิตย์อีกไหมเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อีกคือสิแบบคนรล้ายแห้งนอกเป็นส่วนเทศกาลนี่คือสิเต็มมิดหมดแล้ว ทันที่ทองเที่ยวเนาะทีไก่ก,กันกับปากเซ่หาสามารถขี่รถขามดานมาบุพเพสาวนาทีกับมหฮอดสถานทีทีว้าวแล้วก็อเมซิ่งขนาดนี้ความงามบรรยากาศก็กดีเนาะส่วนนี้เป็นสองฝนและเห็นเหบรรยากาศดีต้นไม้เป็นสีเขียวหญ้าก็เป็นสีเขียวตัดกับไอทองฝาอเมริทองฝาปลอดโปร่งแจมไซมันเป็นสีฝาดีแล้วกันทั้งนาจะเป็นนามแนวนี้ ถ้าเพ่ติดตามวอาของสหองคลิปนี้น้อสหองก็อยากบอกว่าสามารถมาเชียวน้ากันได้แล้วสุดท้ายนี่ก็มีกิจกรรม่วมกับดาวคอฟฟน้อถามว่าผู้ใดกดไลค์ก็แชร์คลิปนี้แลวก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าอ่าอยากได้จอกหรือว่าผลิตภัณฑ์จากดาวสนิทได้ก็คอมเมนต์มาและสหองสีแรมด้อมหรือว่าเสียงเอาผู้หนึ่งน้อแล้วก็สีทรงหายผลิตภัณฑ์นี้ได้ ทัวโลกด้วยพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีทัวโลกเด้อบอกได้เลยว่าทัวโลกบกบกมเมนตรระเทศลาวประเทศไทยเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้สอองต้องขอตัวลาไปก่อนอีลีแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าสองสีเปลิ่นทางใดกะอย่าลืมติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้สอของขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายวู้บรรยากาศสุดท้ายนี่ใครสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์จอ างามๆจากดาวโกซาบาติตโตได้ในแฟนเพจนี้เลยเด้อ